สวัสดีครับ อันนี้ก็ เอ่อผมเปลี่ยนแบตอีกแล้วนะครับ เมื่อก่อนใช้เอ่ออะไรนะหกสิบห้าวัตต์ ตัว หกสิบห้า วัตต์ สามหมื่น แอมป์นะครับ ตอนนั้นขายไปแล้วนะครับ ก็เลย ขายไปพร้อมกับเครื่อง Stream Deck ไปนะครับ ก็เลยกลายเป็นว่า ตอนนี้ก็เลยซื้อเครื่องซื้อตัวใหม่นะครับ ตัวนี้ซื้อจาก Shopee นะครับ ราคาอยู่ แปดร้อย กว่าบาทนะครับ นี่อยู่นี่ อ่า อันนี้ หกสิบห้า วัตต์เหมือนกันนะครับ แต่เป็น สองหมื่น แอมป์นะครับ ตัวนี้ได้มา ราคาเท่าไหร่วะเดี๋ยวดูแป๊บนึง ราคาที่ได้มา เอ้ย ไม่ได้ฮะแปดร้อยกว่าบาท ถ้าจำไม่ผิดนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมจะมา test ให้ดูนะครับ ว่ามัน มันจ่ายไฟ หกสิบห้า วัตต์แล้ว อาร์ โอ จี เนี่ย ไฟ สามสิบ วัตต์เนี่ย ก็คือจะใช้ Turbo Mode ได้ไหมนะครับ นี่ อาร์ โอ จี ผมเปิดมาแล้วนะครับ อยู่นี่ แล้วก็สมัยก่อนผมใช้ตัวนี้ครับ อี ยี่สิบสี่ เอ้ย E ยี่สิบเก้า นะครับ สามหมื่น แอมป์นะครับ แต่ไฟโวลต์มันไม่พอนะครับ เดี๋ยวผมจะ ลองดูนะครับ ถอดดู ตัวนี้ถ้าแสดงไฟสถานะได้ด้วยนะครับ ดูไฟสถานะกดปุ๊บ มันจะเด้งขึ้นมาเลย อ่า โอเค เดี๋ยวเราลองเสียบดูนะครับ ว่าเราจะได้ไฟ ไฟ สามสิบ วัตต์หรือเปล่า ถ้าเราใช้สายเฉพาะของมันนี่นะครับ ได้ถึง สามสิบ หรือเปล่า ลองเสียบดูครับ ถ้าใช้ได้นี่ก็คือผมไม่ต้องพกสายเพิ่มเลยนะ ปึ๊บ ปึ๊บ โอเค เราเสียบไปแล้วนะครับ ตัวนี้ชาร์จเข้านะครับ แต่ว่าไฟไม่ได้สิบ ไม่ได้ สามสิบ นะครับ ไม่ได้ Turbo Mode นะ ได้แค่ ยี่สิบห้า นะครับ เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนสายใหม่นะครับ เพราะว่ามันน่าจะใช้ได้เป็น สามสิบ นะครับ ตัวนี้เป็นสายของเครื่องเก่าผมนะครับ นี่ เดี๋ยวผมจะลองเสียบดูว่า จะได้ สามสิบ หรือเปล่านะครับ นี่เสียบแล้วนะครับ แล้วก็อันนี้เขาข้างๆเขาบอกว่าสามารถจ่ายได้ หกสิบห้า วัตต์นะครับ แล้วเราก็จะเอาเข้าข้างๆนะครับ ปึ๊บ เข้าไหม โอเค เข้ามาเสร็จปุ๊บ เราได้ไฟเป็น Turbo Mode นะครับ สามสิบ วัตต์นะครับ ถ้าเสียบข้างๆตรงนี้นะ จะได้ สามสิบ วัตต์ ถือว่าใช้งานได้นะครับตัวนี้ อ่า โอเค อันนี้ก็แค่มาลอง test ให้ดูครับ อันนี้ก็ ตอนนี้ไอ้เครื่องนี้นะผมใช้งานอยู่ แล้วก็ไม่ได้ใส่กล่อง ไม่ได้ใส่อะไรทั้งนั้น ผมจะใช้ลูกยางตัวนี้นะครับ หุ้มใส่นะครับ รอบหนึ่งนะ แล้วก็ใส่กระเป๋านะครับ โอเค ประมาณนี้ โอเค สอบถามได้นะครับ เดี๋ยวผมเพิ่งได้มา โอเคครับ